สวัสดีครับ Rang DIY ครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สำหรับ computer นะครับของเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็จะมีบางครั้งนะครับที่เครื่องมัน hang หรือเครื่องมัน ค้างนะครับผมใช้ Word Excel ไป ใช้ไปใช้ไปนะครับ อยู่ดีๆค้างนะครับ เรามีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับ เพื่อจะให้เครื่องเรา กลับมาใช้งานได้ปกติหรือแก้ไขการค้างนะครับ เรามีวิธีนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าทำแบบไร ครับก่อนอื่นนะครับ ใน เครื่องที่เราค้างนะครับ เครื่องค้างมันเกิดจากนะครับ ก็ตัวโปรแกรมใช้งานเยอะเกินไป หรือใช้งาน ซี พี ยู หรือแรมมากเกินไปนะครับ หรือการคลิก ที่มันเร็วเกินไปนะครับ หรือแบบทำให้เครื่องเราแบบ ทำงานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เราเครื่องค้างได้นะครับ หรือใส่สูตรนะครับใน Excel ผิดพลาดอะไรเงี้ยเครื่องค้างนะครับ วิธีนะครับที่เราจะกู้คืนได้นะครับ ผมก็คือวิธีนี้ครับ ให้เรานะครับ ใช้เมาส์นะครับ คลิกไปที่ task ตรงนี้นะครับ taskbar ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ให้เลื่อนไปที่นะครับ Task Manager นะครับผม แล้วนะครับมันจะมีตัวโปรแกรมนะครับที่ค้างอย่างเช่น โปรแกรมที่เคยใช้งานที่กำลังใช้งานอยู่มันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่าตัวที่ใช้งานเป็นอย่างไรนะครับสมมติว่าผมเปิด Excel ขึ้นมานะฮะ อันนี้นะครับ เปิด Excel ขึ้นมานะครับ มาดูใน Task Manager ครับ Excel จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะปิดนะครับ ถ้าเผื่อว่าเครื่องเราแฮงก์นะครับ ก็ให้เราคลิก เลือกแล้วก็ คลิกไปที่เนี่ย End Task แค่นี้โปรแกรมก็จะ หายไปแล้วนะครับ ก็จะโดนปิดนะครับ และมีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่คลิกตรงนี้ไม่ได้นะครับผม คลิกตรงนี้ไม่ได้ คลิกตรงนี้แล้วมาที่ Task Manager ไม่ได้นะครับ เรามีอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ กดอย่างนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม กด Control นะครับ Alternate นะครับ แล้วก็ Del นะครับ หรือ Delete นะครับ กดสามปุ่มพร้อมกัน จะขึ้นตรงนี้มานะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเครื่องเราค้างนะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราไปคลิกที่ Task Task Manager ตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้มาเหมือนกันนะครับผม เห็นไหมครับ สำหรับเครื่องใครแข็งนะครับ ก็กดสามจุดนะครับ ก็คือ Control Alternate Delete นะครับผมก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ปิดโปรแกรมที่มันแฮงก์อยู่ได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ